ค่ะ
โยม
ครับ โอ้งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืม
เต็มแม็กเลยนะฮะ
เต็มแม็กเลยสิค่ะเสียดายเนาะเฮาบ่ได้มา
ครับ
อะไรวะเดี๋ยวมา
อืม
เออ
เข้าตัวไหนครับอาจารย์ครับ
ก็เกิด
97
ที่ใดไม่ได้มา
โอ้มันไกลเนาะอาจารย์เนาะ
ไกล
ครับ
สูตรคำนวณบ่ค่ะ
คำนวณ
แม่นเหมือนเดิม สูตรนี้เขาจักงวดละค่ะ
ขอมาเรื่อยๆละ
อืมถ้าบ่มีในสูตรนี้อย่าซื้อแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยว คิดว่าสั่นมันสิแม่นบ่งวดนี่คันโดนจักอะ
อ๋อเมื่อที่แล้ว97เลยเหรอครับ
ก็เกิด
อืม
บนหรือล่างค่ะส่วนมาก
บนสูตรบนที่สุด
เอาสูตรของอาจารย์ส่วนมากเป็นสูตรบนเหรอครับ
เออ
สูตรบน
เป็นสูตรบนนะคะ
อื ม งวดนี้
ใน
อาจารย์คำนวณไว้หรือยังครับผม
คำนวณไว้แล้ว
โอ
เอากระดาษให้เพิ่นเขีย้นให้แหน่ค่ะบัดนี้ คำนวณไว้เรียบร้อย
อ๋อ
บนล่างบ่ค่ะแยกบนแยกล่าง
นี่จำนี่เลยนี่
อืม เดี๋ยวให้อันจดไว้แล้วบ่
อ๋อเอาให้อาจารย์คำนวณให้เห็นแบบจะๆเลยนะฮะ
จดไว้
จะเลย
เออ
อ๋อ
โอ้สิคำนวณให้
อ่ะ
คำนวณให้
อาจารย์คำนวณแบบสดๆเลยนะครับผม
ค่ะ
เพื่อปากกา
เอาแบบสด
นี่ครับอาจารย์นี่ครับ
นะ
เออโอ้โห เห็นกันจะๆเลยนะครับเนาะ
ค่ะ เห็นกันชัดเจนไปเลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ให้อาจารย์คำนวณก่อน เอา อาจารย์คำนวณไว้แล้วเดี๋ยวให้ทีมงานคัดลอกก่อนนะครับผมตัวหนังสือมันเล็กนะฮะ
อืม
อ่ะคัดลอกหน่อยครับ
อ้าว
เอาที่มาที่ไปเนี่ยครับอาจารย์ครับผม
บนล่าง
ที่มาที่ไปนี่คือสูตรนี้ทำมากี่ปีแล้วพระอาจารย์
ทำมาหลายปีแล้วคุณหวย
โอ้ คือแยกบนแยกล่างไว้ให้เลย
แยกบนแยกล่าง
กลับด้วยไหมครับของพระอาจารย์เนี่ยครับ
กลับไว้เลยกันไว้
กลับกันไว้
เผื่อมันออกกลับ
อืม ปู่ริมปาวปู่
ฝันดีบ่ค่ะเลขชุดนี้ นิมิตดีบ่ค่ะ
ก็บ่ทันนั่นนิมิตฝันดอกงวดนี้ บ่ทันมีนิมิตฝัน
บ่ฝันเกี่ยวเลย
บ่ทันได้ฝัน บ่ทัน
ให้ FC ไปเสี่ยงเอาเนาะค่ะเนาะ
มีที่ไปเสี่ยงเบิ่ง มันบ่ทันใกล้มื้อคักบ่ทันนิมิตฝันนะ
อืม ส่วนมากระหว่างสูตรกับนิมิตฝันอันไหนแม่นกว่ากันครับอาจารย์
มันก็เกี่ยวกันนั่นแหละ บางทีทำไปก็ผันเกี่ยวข้องก็มีเกี่ยวกัน
โอ้เราก็ไปเน้นตัวนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไปเน้นเลย
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีนิมิตผัน
ครับ
เบอร์โทรนี่ลงไปนำเนาะอาจารย์
ลงไปนั่นได้
จ้ะ
สู่
ทางวัดสิเฮ็ดหยังก็ค่ะ อาจารย์บอกบุญเพิ่นได้เด้อค่ะ
อ่า
เฮ็ดหยังหมดเนี่ย ก็เบี้ยงเหล่านี้ยังคาอยู่นี่
อืม
ก็บันน้ำน่ะ มีเท่านี้แหละ
ไม่มีน้ำสง
น้ำน่ะ
น้ำขาดใดขาดใดบ่มีใดพัง
น้ำ เนี่ยได้ทั้งล่ะคือว่านั่นล่ะบ่ทันได้
เบอร์โทรเบอร์ใดคะ
สู่
เบอร์โทร
นี่นั่น
ไปกัน
เบอร์ใดคะเนี่ย
คือว่าในใจเขียนอยู่เมื่อกี้นี่
อืม
เออนั่นล่ะเบอร์
065
อืม
065
0972
โอ้09เขียนออกไปว่าหันเด้อ
เออ
4141
141 เพิ่ม
141
2
ดอกไปแล้วงามสิไร
ออกแค่ทะเบียนอันโทรศัพท์ตัวนี้ค่ะ
หนึ่ง
เหรียญโทรศัพท์นั่นล่ะ
อืม
097ก็ออก 1441ก็ออกตัวนี้
เออ <laughs> คนแล้วตอกเลขโทรศัพท์นี่
ออกอยู่ในโทรศัพท์เพิ่นว่า
เดี๋ยววันนี้จะมา65นะครับเลขโทรศัพท์
ไม่แน่หรอกมันออกกับ566หรือไงไม่รู้แหละเพราะว่าช่วงนี้เลขมันชอบจะเบิ้ลอยู่แล้ว
อื
เลขล่าง
ม
มีตัวมากบ่ค่ะมัน
ฮะ
มีตัวมากตัวชอบบ่
อาจารย์ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับ เอาแบบที่อาจารย์ชอบเลยครับผม
65ล่าง
65
65ใช่ไหมครับ
ครับผม
65ล่างด้วย โอ้ คือเน้นแล้วบนนี่ชอบตัวไหนครับ
บนนี่ชอบมัน
เข้าใจค่ะ
75
เออ
โอ
นี่
้ บนชอบ75นะครับ
6 6 0 6 5ถ้าจะวิ่งก็คือวิ่ง6ล่าง
ชุดวิ่งคือวิ่ง6
วิ่ง6ล่าง
สถิติเก่าของเรานี่คือปีหนึ่งเนี่ย หลุดกี่รอบครับผม
มันก็มีหลุดอยู่ เขากันไปหลุดหลุดถูกๆนี่แหละ
อืมแต่ว่าจะถูกมากกว่าหลุด
มีเข้ามีออก
ถูกอันถูกมากกว่าผิด
นานๆหลุดที
งานหลุดคือ
ครับ ครับปีหนึ่งจะหลุดสักงวดสองงวดอย่างนี้ได้ไหมครับประมาณนี้
ประมาณนี้
อืม
ที่มาถูก10กว่างวดบ่ค่ะ
แนวทางเท่านั้นนะครับ
ส่วนมากก็บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ขันมาบนมาล่างสิมีบ่ค่ะไม่เคยมีบ่
ก็แล้วแต่สิคุ้นไว้จังซี่นะ
อืม
อืม
บางทีมันลงล่างก็ได้เราก็บ่จักคือว่านั่นล่ะ
ก็ซื้อกันไว้เนาะค่ะ
ครับ
กันไว้กันไว้คือว่านั่นล่ะ
อันนี้เพียงแต่ว่ามาตามสูตรซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
ตามเฮ็ดตามสูตร
เฮ็ดไปตามสูตรสูตรแม่น
ที่จะเป็นไปที่เป็นแนวทาง
คือทางวัดตอนนี้ไม่มีน้ำใช้นะคะไดพังนะคะ
มีน้ำใช้เหรอ ได้พังเหรอ
จะซื้อไหมบ่จ้า
สิซื้อได้ไหมเหรอ
อืม จะซื้อไดใหม่
พอต่อไฟลงไปแล้วนี่เหลือแต่ใดล่ะ
ค่ะไฟก็มีใช้แล้วเนาะสบายแล้วโอ้มีไฟฟ้าใช้
เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ ใดนี่แหละจะเอา ดึงขึ้นมา
อืม
ดึงน้ำ
อ๋อให้ไปเป๊ะบนล่างเนาะปู่เนาะสามตัวไม่มีเหรอครับผม
ไม่เอาไม่เอาสามตัวเอา
ไม่เอาสามตัว
สองตัว
ทำแต่สูตรสองตัว
มันจะสูตรสองตัว
สองตัวนี้ก็แม่นแล้วเนาะปู
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะปู่
นั่นแล้ว บนบนล่างบนล่าง
โอ้แยกบนแยกล่างเลยนะครับ
ค่ะแยกบนแยกล่าง
อืมตัวเลขกันนะครับผม
สูตรนี้ยังบ่ทันได้หลุด
แต่คันฝันประกอบนี่คือเป๊ะเลยแม่นบ่ค่ะ
เป๊ะเลยเนาะตามฝันประกอบเดินว่าท่านมีฝันว่าท่านเลยมีฝันซะ
อ่า
อันนี้มีฝันว่า
ถ้าฝันเกี่ยวนี่คือบึ้
บึ้มเลยล่ะ
ปึ้ม
บึ้
มเลยแม่นบ่ค่ะ
เลยครับอาจารย์
มเลยฝันเกี่ยว
โอ้โฮ
โอ้ถ้าเกิดนิมิตนี้
อย่างงวดออกเที่ยว
พึ่งจะเอาไปเปิดเก็บ
92 ฝันเกี่ยวด้วยดิ
เก็บทำไม
บอกอันอาจารย์ใหญ่ซื้อ92ไปเลยอาจารย์ไม่ต้องกลับมันผลออกมาตอนบ่าย
อืม
3 92ตรงๆนิดเลยออกตรงๆเลย
10 งวดติดแล้วเหรอครับอาจารย์ครับ
โอ้
หางเดียวเลย
โอ้ 10 งวดติดนะ
โอ้
วันหวยออก
ครับผม
10งวดติดเลยบ่ค่ะ
ที่หมดติดเลย
โอ้
สูตรนี้แม่นอยู่เลยเนาะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง นี่ค่ะ ปู่เพิ่นฟัน
กล่องมาใส่ไป
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะ
อาจารย์ถูกมาแล้วเนี่ยประมาณกี่งวดครับผม10งวดได้ไหมฮะ
10 งวด
10 งวดเลย
10งวดได้
10 งวด โอ้
ป้า บอกชาวบ้านถูกเนี่ยเหรอครับ
บอกชาวบ้านบอกชาวบ้านจุดนี้แหละ
สูตรนี้ใช่ไหมฮะ
สูตรนี้บ่ค่ะ
จุดนี้แหละ
10 งวด
อืม ที่ว่าจนต้องย้ายวัดนี่จริงไหม
ในวัดนี้สิ
จริงไหมครับ
เออ
จริง
จริงโอ
ป้าโธ
เอ้ย 10 งวด
้
<laughs>
ต้องย้ายวัด
ถูกจนต้อง
ค่ะ
เป็นแนวทางนะคะ
ย้ายวัดเลยนะฮะ
ครับผม
อันนี้แนวทางปู่อ้วนเนาะค่ะเนาะ
10 งวดนะครับผมแนวทางปู่อ้วนนะครับ
ค่ะนี่เป็นแนวทางของปู่อ้วนริมปาวค่ะบอกถูกมา10งวดจนได้ย้ายวัดเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะเอาผู้ใดมากะ จัดขัดกับพานเด้อค่ะ ค่ะทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเขาบอกถูกมาแล้ว10งวดถูกจนได้ย้ายวัดค่ะ ค่ะผู้ใดก็ เห็นคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้ค่ะค่ะมาก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เจ๊ดำก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ